สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ยังคงอยู่ที่เรื่องราวของพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยนะคะ หลังจากที่ต่ายได้รายงานไปนะว่าในรายการ AU Pro ค่ะ หรือว่า Athlete Unlimited Pro Volleyball จบไปแล้ว 2 สัปดาห์ค่ะ เขาก็มีการสรุปสถิติของนักกีฬานะคะ ที่สามารถทำได้ดีในแต่ละด้านนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการ kill นะคะ หรือการทำแต้มนะ รวมไปถึงด้าน assist ค่ะ การเซตจ่ายบอล การขุด การ dig อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มีการทำสถิติออกมาค่ะ ปรากฏว่านักกีฬา 2 คนนะคะจากฝั่งประเทศไทยที่ได้ไปร่วมเล่นอยู่ในรายการ AU Pro หรือว่า Athlete Unlimited Pro Volleyball เนี่ย ก็มี 2 คนด้วยกันคือชมพู่พรพรรณเกิดปราดแล้วก็มีพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยนะคะ ซึ่งชมพู่แน่นอนนะคะ ก็ไปเล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ค่ะ ส่วนพี่แป้นก็แน่นอนเช่นเดียวกันไปเล่นในตำแหน่งลิเบโรค่ะ ปรากฏว่าหลังจากจบสัปดาห์ที่ 2 นะคะ ชมพู่พรพรรณเกิดปราดเนี่ยก็ติดชาร์ตอันดับ most assist ค่ะ หรือว่าคนที่ช่วยจ่ายบอลให้เพื่อนนะคะทำให้เพื่อนสามารถทำแต้มได้นั่นเองค่ะ คนแรกก็คือนาตาเลียวาเลนตินแอนดิสันค่ะ 214 คะแนน คนที่ 2 ชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะ นักกีฬาที่มาร่วมเล่นอยู่ในรายการ AU Pro เนี่ยมีหลายคนด้วยกันนะทุกคน แต่ว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดนักกีฬาสาวไทยของเราสามารถที่จะติดชาร์ตขึ้นมาเป็นอันดับ 2 most assist ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะสำหรับการจ่ายบอลของชมพู่ค่ะ และที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะก็คือพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยค่ะ most dig ค่ะ คือการขุดบอลได้มากเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นเป็นอันดับ 1 ค่ะปิยนุชแป้นน้อย 79 คะแนน มากกว่ามอร์แกนเฮนส์มากกว่านานามิโคจิมะอีกค่ะทุกคน นี่แหละค่ะก็คือมหัศจรรย์สองสาวไทยนะคะ แม้ว่าจะมาร่วมเล่นในรายการ AU Pro เป็นครั้งแรกนะ แต่พี่แป้นก็ทำหน้าที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับนักกีฬาชาวไทยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ต่ายได้รายงานข่าวนี้ไปนะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะบอกว่าพี่แป้นเนี่ยหลายๆคนนะเขาอาจจะบ่นว่าตอนที่มาร่วมเล่นกับทีมชาติไทยเนี่ยยืนขาตายบ้าง รับบอลไม่ดีบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่ค่อยวิ่งเข้าหาบอลเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มีการแปลกใจว่าทำไมมาเล่นอยู่ในรายการนี้แล้วพี่แป้นโชว์ฟอร์มได้อย่างดุเดือดเลยทีเดียวนะคะ อันนี้แต่ต้องบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วพี่แป้นไม่ใช่ว่ารับบอลไม่ดีนะ ในจังหวะที่แข่งร่วมกันกับสาวไทยอ่ะพี่แป้นทำหน้าที่ได้ดีนะคะ รับบอลดีนะ ช่วยขุดช่วยอะไรดีนะคะ อาจจะมีแค่บางครั้งนักกีฬาเราไม่ได้ฟอร์มเสถียรตลอดนะคะ ทุกคนอาจจะมีแค่บางช่วงบางจังหวะที่อ่ะโอเค อาจจะ drop ไปเราก็ต้องพูดกันตามหน้างานจริงๆนะมีการที่ฟอร์ม drop ไปบ้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผลงานของพี่แป้นนั้นดีมากๆนะคะ ส่วนชมพู่พรพรรณเกิดปราดเองก็โดนเสียงบ่นจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันค่ะว่า เซตจ่ายบอลต่ำเกินไปเพื่อนตียากเพื่อนตีไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอมาร่วมเล่นอยู่ในรายการนี้ปรากฏว่าขึ้นแท่นเป็นอันดับ 2 ในเรื่องของ Most Assist หรือว่าการจ่ายบอลให้กับเพื่อนได้ตีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพาย้อนไปดูผลงานของพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยนะคะ ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกต่ายอีกเช่นเดียวกันค่ะว่า จากฤดูกาลก่อนหน้านี้ที่พี่แป้นเคยเล่นอยู่ใน LOVB Atlanta เนี่ยฟอร์มเด่นมากๆนะคะจนทาง LOVB เนี่ยเขาออกมาชื่นชมเลยนะ เขาได้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ บอกว่าปิยนุชแป้นน้อย The Thai Superstar from LOVB Atlanta dominate in the match versus LOVB Houston with 10 digs and 3 assists. Watch her incredible performance off the court นะคะเนี่ยเขาเขียนชื่นชม พี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะว่า ฟอร์มของพี่แป้นนั้นเดือดมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเดือดในรายการ AU Pro นะ ฟอร์มดีตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วในรายการ VNL หรือว่าวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยก็ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องจนมาถึงช่วงเดือนตุลาคมช่วงปลายปีนะคะที่มาแข่งอยู่ในรายการ AU Pro ก็ฟอร์มดีต่อเนื่องนะคะ นี่แหละค่ะคือผลงานของพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยนะคะต่ายก็เอาคลิปนี้มาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะว่าในช่วงต้นปีฟอร์มร้อนแรงขนาดไหนจนทาง LOVB เนี่ยเขาต้องโพสต์ชื่นชมแบบนี้เลยค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ